สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราได้ออเดอร์มาอยู่ที่3ออเดอร์ครับจะมีสายเข็มขัด2แบบแล้วก็สายกระเป๋า1ชิ้นครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัวงานครับที่ทำออกมาให้กับหัวทองคำครับผมหัวตัวนี้จะเป็นหัวที่พิเศษมากเลยนะครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นตัวงับครับแต่จะมีลิ่มตัวเหล็กที่เป็นทองครับเสียบกัดลงไปครับตัวนี้พี่ลูกค้านะครับซื้อไปใช้เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วครับด้วยความชอบใจในความเหนียวทนแล้วก็ความเบาบางไม่มีกลิ่นเหม็นก็เลยกลับมาช่วยอุดหนุนอีกก็ยังเลือกสายสไตล์เดิมครับผมเนื่องจากว่าหนังตรงนี้เป็นหนังที่นุ่มละมุนมากใช้กับหัวทองคำแล้วเกี่ยวแล้วเนี่ยรูไม่ขาดครับแล้วก็เวลาใส่แล้วเนี่ยไม่ทำให้ตัวทองเสียทรงหรือบิดเบี้ยวตัวนี้เราก็จัดการทำออกมาเปลี่ยนประกอบให้กับพี่ลูกค้าเรียบร้อยครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับที่แวะมาหากันนะครับผมส่วนต่อมาตัวที่2ครับตัวนี้จะเป็นตัวสายกระเป๋าครับของโค้ชครับเนื่องจากว่าของตัวนี้นะครับเป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวพิเศษเลยครับผมตัวกระเป๋าดีมากทุกอย่างดีมากครับแต่ว่าตัวสายสะพายเนี่ยมันก่อนแตกไปเนื่องจากว่ามันเป็น PVC ครับผมเราก็เลยจัดการเปลี่ยนออกมาให้ใหม่ครับโดยตรงนี้ที่ร้านเราจะเป็นหนังวัวนะครับผม เราจะทำออกมาให้เลือกโดยที่จะมีสีอ่อนกับสีเข้มครับตัวนี้เท่าที่ลองเทียบดูแล้วสีเข้มจะสวยกว่าสีอ่อนเราก็เลยคัดตรงหนังครับที่เป็นช่วงท้องครับผมของวัวครับมันจะเป็นช่วงที่บางนุ่มเหนียวครับผมน้ำหนักเบาเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ตัวหนังช่วงหลังไปมันจะแข็งกระด้างและที่สำคัญมันมีน้ำหนักมากกว่าในปริมาตรที่เท่ากันเราก็เลยใช้หนังเกรดที่เป็นช่วงท้องครับสีชมพูสดครับมาทำขนาดช่องไฟให้พอดีแล้วก็ร้อยยึดลงไปให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้จัดการออกมาเรียบร้อยทำความสะอาดสปาให้สวยงามแล้วก็เพิ่มความนุ่มของตัวหนังทั้งใบให้ครับก็กลับมาใหม่กันอีกรอบหนึ่งส่วนต่อมาครับผมชิ้นที่3ครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของหัวเข็มขัดที่เป็นหัวตะขอเกี่ยวเช่นกันแต่ตัวนี้เป็นหัวที่มีน้ำหนักมากกว่าหัวทองครับเราไม่สามารถที่จะเอาตัวหนังนิ่มตัวแรกมาใส่ได้เนื่องจากว่าถ้าเราเอาตัวหนังนิ่มมาใช้กับหัวที่มีน้ำหนักปุ๊บมันจะตกท้องช้างเวลาใช้แล้วหัวเข็มขัดมันจะเด้งหลุดเด้งหลุดครับผมตัวนี้เราก็เลยต้องใช้หนังเกรดซึ่งหนังตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังชิ้นเดียวครับผมเป็นขนาดนิ้วหนึ่งครับเวลาใช้เราจะมีปีกมาคล้องกับตัวหัวครับแล้วก็เจาะรูยึดลงไปกะระยะให้มันพอดีกับเอวที่ลูกค้ารูตรงนี้หลายๆท่านอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าทำไมมันถึงเป็นรูวงรีนะครับเนื่องจากว่ารูวงรีมีข้อดีตรงที่เวลาเราทำออกมาแล้วพอดีเอวครับเราหายใจเข้าออกรูจะมีการขยับทำให้ตัวรูเนี่ยไม่ฉีกขาดหรือเสียทรงแต่ในทางกลับกันครับถ้าเราใส่รูวงกลมครับเราลุกนั่งลุกนั่งขยับไปขยับมารูมันจะโดนบิดครับจะทำให้รูฉีกขาดแล้วก็เสียหายตัวนี้ก็จะเป็นการถนอมของตัวหนังให้ทนแข็งแรงยิ่งขึ้นหนังทุกชิ้นของที่ร้านเรานะครับใช้ได้เกิน5ปีขึ้นไปไม่แตกลอกไม่ฉีกขาดครับที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นครับเพราะว่ามันเป็นหนังวัวเกรดครับผม ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปมากดชมมากดอุดหนุนครับผมร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ D Dock 16-4 ถ้าหาไม่เจอพิมพ์ใน Google ครับหนังวัวคลองถมเราก็จะเจอกันวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ